สวัสดีครับพี่น้อง นี่อยู่ไร่สตอเบอรี่คือเก่านะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการยกร่องนะครับเนาะพูนครับ รถไถจอดอยู่พุ่นครับ กำลังกลับหัวครับ มาเบิ่งวิธีการยกร่องนะครับเนาะ ยกร่องแล้วก็วางสายน้ำหยดนะครับเนาะ ลมบาดสิเข้าไม้เล็กน้อยได้พี่น้องเด้อ ระบบ น้ำหยดนะครับเด้อวางสายน้ำหยดพร้อมครับเนาะ นี่คือสายอ่อนนะครับเนาะสายอ่อนหรือว่าสายแบนนะครับแล้วแต่ สิเอิ้นกันนะครับเนาะครับ นะครับเนาะ ยกร่องพร้อม วางสายน้ำหยดพร้อมเลยครับเรียบร้อยเลย มีสองแบบด้วยครับเด้อ น้ำหยดแบบนี้ มีแบบแบนกับแบบกลมนะครับเนาะที่ผมเคยได้ บอกให้ฟังไปแล้วนะครับเนาะในคลิปก่อนนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือยกร่องธรรมดานะครับยกร่องแล้วก็ ไปวางสายน้ำหยดนะครับเนาะอันนี้สิยกพร้อมแล้วก็ ใส่พร้อมได้นะครับเนาะ ขั้นสี ฟ้าๆนี่คือขูดหน้าดินก่อนนะครับเนาะถ้าแปลงใหญ่ต้องได้ขูดก่อนนะครับเพราะว่าดินมันแน่นนะครับ ขั้นที่สองคือขั้นที่ยกร่องนะครับ นี่ครับ บอกสั้นนะครับเนาะ ออกมาสายงานที่เก่าแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดอยู่ฟ้านี่ครับฟ้าหน่อยนี่ครับนี่ ขูดหัวหลองแต่งหัวหลองนะครับเนาะ แดดแดดบดบดที่เก่าแหละครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ อยู่ไกลบ่ได้ครับเสียงมันดังครับ เดี๋ยวผมสิตัดคลิปไปตอนที่ เพิ่นยกร่องให้เลยให้เบิ่งเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องหลังจากยกร่องเสร็จปุ๊บก็มามาแต่งหัวร่องนะครับนี่ นี่ครับ งานมื้อนี้ครับงานแต่งหัวร่องครับ นี่ครับนี่คือหลุม หลุมไว้ถ้าดำนะครับนี่ครับ โอ้โหพี่น้องเห็นมั้ย ครับนี่หลุมนี่หลุมหนึ่ง ครับนี่หลุมหนึ่งครับนี่หลุมหนึ่ง เวลาฟันปลาครับนี่ ครับหลุมหนึ่ง นี่ครับหลุมหนึ่ง นี่ครับหลุมหนึ่ง เห็นไหมครับนี่ที่เป็นร่องนี่หนึ่งสองสาม สี่ครับ ไว้แต่ดำนะครับเนาะ เออมีน้องคนหนึ่งนะครับเนาะ บอขอเอ่ยชื่อเพิ่นกันแล้วกันนะครับเนาะเพิ่นถามมาว่า สายน้ำหยด นะครับแบบได้ดีนะครับเนาะ วางแบบแบนนี่ครับแบบแบนแบบนี้ ก็แบบกลมนะครับเนาะอีกแบบหนึ่งแบบกลมนี่สิว่างไว้ทั้งร่องนะครับเนาะ ว่างไปทั้งร่องนะครับนี่นี่ครับ ว่างไว้ทั้งร่องสิว่างไว้ซื้อนี่ครับนี่ นี่ว่างไว้ซื้อนี่ นี่ครับแล้วก็เส้นหนึ่งว่างไว้ซื้อหนึ่งครับ ระหว่างกลางของหลุมสองหลุมครับ นี่ครับนี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไป ครับ แบบกลมหรือแบบแบนดีนะครับเนาะมีน้องคนหนึ่งเขาเขาเจ้าถามมานะครับ วันนี้ผมก็สิมาตอบคำถามให้นะครับเนาะ แบบแบน นะครับแบบแบนที่ เห็นอยู่นี่นะครับเนาะ ประโยชน์มันดีนะครับเนาะดี ดีในที่นี้ดีเพราะหยังเพราะว่ามันเป็นแบบฝัง ฝังลงในดินนะครับเนาะตัวบ่ลึกนะครับฝังลงในดินตัวบ่ลึก เวลาเราเปิดน้ำนะครับข้อดีของมันคือเวลาเราเปิดน้ำนะครับเนาะปุ๋ย ปุ๋ยนะครับเนาะ มันสิ รากมันสิสามารถดูดซึมได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันสิให้ความชุ่มของดินนี่ดีกว่า ระบบเอ่อบ่แม่นระบบครับขอโทษไอ้ สายแข็งสายแข็งหรือว่าสายกลมนะครับเนาะ ตัวนี้มันสิดีกว่าเพราะว่าเวลาเราเปิดน้ำครับดินมันสิชุ่มจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับเนาะคือชุ่มหมดนะครับ แล้วสตรอเบอรี่สิได้ดูดสารอาหารโดยตรงเลยนะครับเนาะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันสิ้นเปลืองนะครับเนาะแบบแบนนี่ แบบแบนนี่มันสิ้นเปลืองนะครับเพราะว่าใส่แล้วก็ต้องเอาถิ่มนะครับเนาะมันลื้อบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันฝังอยู่ในดินมันลื้อบ่ได้ เพราะดินมันกรอบมันแห้งแล้วมันลื้อบ่ได้ครับมันยากมันหยาบ แล้วมันก็สิขาดครับ แล้วก็ แบบกลมข้อดี ข้อดีของแบบกลมคือ ใส่ได้หลายเถื่อครับใส่ได้หลายปีนะครับมันสิว่างตัวนี้ครับแบบกลมครับว่างแบบนี้ แล้วก็มาลองนี้นะครับเนาะนี่ครับมันสิ นี่ครับสองต้นนี่ต่อเส้นหนึ่งนี่ครับแล้วก็มาเส้นนี้นะครับเส้นหนึ่งถ้าแบบกลมนะครับเนาะ ข้อดีของมันคือใส่ได้หลายเทื่อนะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้ก็เฮ็ดงานข้อเสีย ข้อเสียแต่ว่าผมบ่รู้ว่าสิเป็นข้อเสีย สำหรับผมหรือว่าข้อเสียสำหรับผู้อื่นบ่นะครับเนาะ ข้อเสียในที่นี้ก็คือเวลา เวลาเราเปิดน้ำหรือว่าให้ปุ๋ยนะครับเนาะ สารอาหารนี่มันจิ มันสิ ค้างอยู่ตรงนี้ครับนี่สิตกค้างอยู่ตรงนี้หรือบ้านบ้านเฮาเอิ้นขี้ไข่น้ำนะครับนี่มันสิตกค้างอยู่ตรงนี้ก่อน ก่อนที่มันสิลงไปรากนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าแบบถ้าแบบแบนแบบนี้นะครับแบบแบนแบบนี้คือเฮาเปิดนี่มันสิชุ่ม มันสิชุ่มอยู่ตาราง นะครับเนาะชุ่มอยู่ตรงราก อยู่ตรงรากของสตอเลยนะครับเนาะนี่ก็คือข้อดีของตัวนี้ นะครับเนาะ ข้อดีของแบบกลมก็คือใส่ได้หลายเทื่อนะครับ ข้อเสียก็คือว่ามันเป็นสาร สารตกค้างนะครับเนาะมันค้างอยู่บนร่องนะครับเนาะ ซึ่ง กว่ามันสิซึมลงไปแต่ล่างนี่ผมก็บ่รู้ว่ามันจะได้รับสารอาหารเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ ที่เปิดปุ๋ยไปนั่นนะครับเนาะ นี่ครับไดน้ำครับ นี่ครับแคมเพิ่น บอกซ่านเพิ่นครับหม่องเก็บหม่องแพ็คสตอขายนะครับเนาะ นี่ก็ออกมาสวยงาน เป็นดองกันครับเป็นดองครับนายจ้างผมนะครับเนาะ เพิ่นฝ่าวครับเพิ่นฝ่าวเฮ็ด ฝ่าวอบแก๊สนะครับเนาะ ว่าเพิ่นบ่มีลูกน้องนะครับเนาะเพิ่นมีคนไทย อยู่สามคนนะครับแต่ว่า ประจำอยู่นี่มีคนเดียวนะครับเนาะอีกสองคนนึงออกไปซอยงานนะครับเนาะ นี่ครับ ไทยนำกันนะครับเนาะ เอา เป็นอย่างเนาะครับบ่าวบอมบัดนี้
โอ้เตรียมพยางอบแก๊สครับนี่
โอ้ ยกล่องสตอเสร็จแล้วเนาะเอ้ยแต่งหัวล่องเสร็จเนาะ
เมื่อเช้าก็แต่งหัวร้องอันนี้นะครับนี่
โอ้
อยู่พุ่น
บัดนี้มาเตรียม พยางเนาะครับเนาะเตรียมพยางแล้วอบแก๊สเนาะ
พยางอบแก๊สอบแก๊ส พยางกับพยางเก้าครับนี่
โอ้
โอ้
ประหยัดครับ
ประหยัดคักเลย
กำซ่าน
เอาตะของหางมา
<laughs> ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากพี่น้อง ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะวิธีการอบแก๊สนะครับเนาะ เฮ็ดแบบใด อบแล้วมันได้ยังครับเกิดประโยชน์ยังนะครับเนาะเดี๋ยว มาไขสูตรให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อี พี ต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะที่กดติดตามมาโดยตลอดนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอดนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ นี่แหละครับ ที่จริงพยางอบแก๊สมันบางกว่านี้นะครับ ตัวนี้พยางคุ้มร่องตัวครับนี่แต่ว่านายจ้างขี้เหนียวครับ ก็เลยเอาพยางเก่ามาให้คุ้มครับนี่ ฝากพี่น้องติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ว่าเสียดแบบใดนะครับเนาะ ใส่หยังนะครับเนาะใส่หยังแน่นะครับเนาะในการอบแก๊สนะครับเนาะ อบแล้วได้หยังนะครับเนาะประโยชน์มันคือหยังนะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งแง่งนะครับเนาะ ฝากพี่น้องเบิ่งแง่ง อี พี ต่อไปครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ